เรายังคุยกันในเรื่องของอดีตนะ จากพิศวาส ซึ่งเล่าอดีต บางตอน อย่างเช่นในเรื่อง ทรัพย์แผ่นดิน ที่จริงยังมีอีกหลายเรื่อง ในเรื่องนั้น แต่ เรา ข้ามมาแล้วกัน มาเล่าเรื่องอตีตา ก็คืออดีตนั่นเอง เล่าเรื่องของอดีต ตอนนั้นก็มาเล่าถึงค่ายบางระจัน เนื่องจากว่า มีหลายตอน ที่คนอ่านแล้ว ก็ยังถามตัวเองว่าจริงไหม อย่างเช่น เรือกระชา ถามว่ามันเรืออะไร อยุธยาสมัยก่อนนั้น เรือสำเภานั้น วิ่งเข้าเทียบท่าได้นะคะ ไม่ใช่อยุธยาแม่น้ำอยุธยาในสมัยนี้ นะคะ และ ทางมีคลองเล็กๆ ปัจจุบันยังมีอยู่ค่ะ แต่มันกลายเป็นท่อทางน้ำเล็กนิดเดียว สมัยก่อนมันเป็นคลอง ซึ่ง เป็นเรือกระชาคือเรือของหอมค่ะ อันนี้กระชา มันเป็นของภาษาสันสกฤต แปลว่าสุคนธา แปลว่ากลิ่นหอม เรือขายเครื่องของหอมจะวิ่งจากแม่น้ำใหญ่ บรรทุกเสื้อผ้า แพรพันของหอม เข้าตามคลองหลอดนั่นแหละ แต่ที่บอกแล้วโกบริ แปลว่ากองหลอดคลองหลอดเหมือนกัน เรียกเข้าคลองหลอดเล็กๆ และเข้าไปสู่ เขตพระบรมมหาราชวังได้ แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ เรือใดจะเข้าไปได้นะคะ ถ้าเทียบเรือสมัยก่อนก็ต้องมีที่กั้น และจะอนุญาตให้เรือนั้นผ่านได้ มีกฎเกณฑ์ ต่างหาก เพราะฉะนั้น ในอยุธยา ภูมิประเทศของอยุธยาคือเป็นเกาะ ข้าศึกจึงเข้าตีลำบาก แต่เป็นเกาะแล้ว ถ้าข้าศึกมาล้อมกรุงล่ะ ล้อมข้างนอกจะทำยังไง เพราะถ้าเผื่อมีกำแพงเมือง แล้วจะออกมาน้ำท่าทำยังไง สมัยก่อน บ้านใหญ่ๆ ทั้งหมดเขาจะมีบ่อน้ำค่ะ บ่อน้ำใหญ่ๆ และยังขุดเจอนะคะ มีท่อดินเผา ฝัง จากท่อน้ำออกมาสู่แม่น้ำ เขาเรียกว่าชักน้ำเข้าพอน้ำขึ้นเขาก็ปล่อยให้น้ำเข้าไปจนเต็มบ่อ พอน้ำจะลงเขาก็ปิดทางระบายเสีย เพราะฉะนั้น บ้านใหญ่ๆจึงมีท่อน้ำติดต่อกับแม่น้ำ ตรงนี้ไง ที่ดิฉันเล่าว่าเมืองใจ ต้องรู้จักบ้านของตัวดี ว่ามีท่อน้ำและสามารถดำน้ำจากริมแม่น้ำเข้าท่อน้ำนั้นได้ แต่คนนี้จะต้องว่ายน้ำเก่ง เคยเป็นคนว่ายน้ำดำน้ำอึดเพราะ คนที่จะเรียนอาคมสมัยก่อน อึดใจหนึ่งของเขาเนี่ยใช้เวลานานมาก เราบอกว่า3 นาที 5 นาทีตายแต่คนเล่นอาคมสมัยก่อน ต้องดำน้ำได้หนึ่งอึดใจใหญ่ๆถึงจะ อย่างที่เราเคยได้ยินท่านลงพระท่านลงไปม้วนตะกรุดจานแล้วม้วนตะกรุดใต้น้ำได้ จนกว่าจะเสร็จพิธีท่านจึงขึ้นมาได้ตะกรุดทีละดอกนะคะ นั่นคือ ตะกรุดใต้น้ำที่ลือชื่อที่สุดคือของหลวงปู่สุขท่านเขียนจานเป็นรูปใบพาย แล้วก็เขียนอักขระไว้ด้วย นี่คือสิ่งที่เมืองใจ มาสอนสิโรธว่า ดำน้ำเข้าไปตรงนี้ สิโรธเกือบตายนะคะเพราะคนรุ่นชาวกรุงรุ่นใหม่นี่ดำน้ำได้แค่3 นาทีก็จะตายแล้ว เมืองใจต้องลากสิโรธพะรู้ หวนกลับมาลากกลับไป แล้วก็ไปผุดขึ้นกลางบ่อน้ำ ในบ้านนี่แสดงว่าสิโรธ ดำน้ำไม่เก่งเท่ากับเมืองใจและสิ่งเหล่านี้มีจริง พูดถึงบ่อน้ำก็เคยเล่า ถ้าเผื่อตั้งค่ายอะไรต่างๆเขาจะต้องเอา ไม้ไผ่ปักแล้วก็ขุดบ่อกลางค่ายเอาดินมาถมเพื่อทำลาดอย่างนี้ ทางด้านนี้ดินยันค่ายไว้ ไม้ไผ่ค่ายทางนี้ดินหนาและตั้งไม้ไผ่ลำเล็กทางนี้ยันไว้ เพื่อถมดินสำหรับชักปืนหรือพลรบวิ่งตามเชิงขึ้นตามเชิงค่ายขึ้นสู่เชิงเทินข้างบน ไม่ได้มาปีนกระไดขึ้นกับทางนี้แล้วทางนี้ปีนแต่ทางนี้ตั้งไว้อย่างนี้ นี่คือลักษณะของการที่ จะตั้งป้อมและตั้งเชิงเทินกัน เพราะฉะนั้น เมื่อมีค่ายจะต้องมีบ่อน้ำสำหรับให้คนในค่ายกินด้วย นอกจากนั้นแล้วดินเหนียว ยังเอามาปั้นหม้อข้าวหม้อแกงทำอะไรก็แล้วแต่ แต่เตาไฟไม่ใช่เป็นเตาอย่างที่เราใช้เดี๋ยวนี้เขาเรียกก้อนเส้าคือเป็นวงกลมแล้วก็มี ก้อนๆอยู่3ก้อนจึงเรียกว่าก้อนเส้า วงกลมนี่นะคะอย่างนี้ แล้วเจาะรูสำหรับให้อากาศเข้าแล้วตรงนี้รูกว้างหน่อยสำหรับสนฟืน ใส่ฟืนก็เรียกสนฟืนเข้าเตา และข้างบนก็มี ก้อนเส้าอยู่3ก้อน สำหรับรองหม้อแกงให้มันสูงกว่าขอบ เพราะฉะนั้นเมื่อตั้งค่าย จึงถือโอกาสปั้นหม้อข้าวปั้นหม้อข้าวหม้อแกงแหละและด้านหน้าด้านหลังค่าย จึงติดประตูหลังค่ายติดกับทางหนีทีไล่หรือติดกับหมู่บ้านของตน ถ้ารบด้านหน้าใช้ด้านหน้าด้านหลังเปิด เดินทางไปหมู่บ้านของตัวได้ แต่ถ้าฉุกละหุกก็จะต้อนคนทั้งหมดเข้าค่ายและปิดประตู การปิดประตูค่ายไม่ใช่เอาไม้ดานอันเดียวไปวาง อย่างนั้นไม่ใช่ ถ้าปิดประตูค่ายงั้นเราก็บอกเราพม่ามันก็ตีได้ พม่าก็คงไม่โง่นักหรอกทำอย่างไร พอค่ายสองข้างตั้งประตูสูงข้างบนนี่ มีหวาย แขวนซุงเลยนะ แขวนซุงไว้เพราะอะไร เมื่อปิดประตูค่ายฉุกละหุกอย่างในเรื่องค่ายบางระจัน เมื่อไรตัดหวายตรงนี้ ท่อนซุงหล่นลงมากระแทกก็มี ไม้ที่กันให้หล่นในช่อง ปิดประตูตาย ในเรื่องนั้นจะเห็นว่า ในการรบครั้งสุดท้าย ก่อนเสียค่ายบางระจันนั้น เราตีล่อข้างในนี่ ตามขอบค่ายทั้งหมด เกี่ยวหญ้าฟาง เชื้อเขาเรียกหยากใย เอามาใส่ไว้หมดแล้ว ทุกคนในค่ายรู้แล้วว่า รบครั้งนี้ คือล่อพม่าเข้ามาในค่ายปิดประตูค่าย รบกันภายใน ตายทั้งค่าย นี่คือสภาพของบางระจันในขณะนั้นจริงๆ ใครที่ออกไปรบล่อก็รอด พอถอย หลังเรื่อยพม่าก็ได้ใจถ้าไทยถอยเข้าค่ายแล้วจะบุกเข้าค่ายคือตามเข้ามาเลย ตามเข้ามายึดค่าย ทางฝ่ายไทยคือยังเปิดประตูค่ายไว้ ล่อทหารทั้งหมดเข้ามารบกันชะลออยู่ในค่าย พม่าเห็นว่าคนไทยเสียค่ายแล้วรบรออยู่ในค่ายก็กรูกันเข้ามา คนที่ตัดเชือกอยู่ข้างบนไปเห็นข้างล่าง ตัวหัวหน้าให้สัญญาณก็ตัดหวาย สูงก็หล่น พม่าไม่มีทางหนีออกไป นี่คือสภาพของการรบครั้งสุดท้าย ที่บอกว่าหนึ่งชีวิตต่อหนึ่งชีวิตเสมอตัว แต่หนึ่งชีวิตต่อสองหรือสามกูได้กำไร แต่ทุกคนรู้แล้วว่าตาย เมื่อคนสุดท้าย คนตายมากขึ้นจะเหลือคนสุดท้าย จุดไฟ พอจุดไฟเปลวไฟขึ้นทหารพม่ารู้แล้วจะถูกเผาทั้งเป็นไงยังไงก็ต้องรบ ยังไงก็ต้องสู้กันอยู่ในค่าย ด้านหลังแล้วก็ปิดแล้ว ไม่เปิดอีกแล้วตั้งแต่ต้อนคนแก่กับผู้หญิงกับเด็กออกไป และปิดประตูหลังไหมเหลือแต่ประตูหน้า อยากให้ คนฟัง นึกถึงการรบ ครั้งสุดท้าย ของคนไทย ซึ่งเสียสละชีวิตหมด และเผาตัวเอง เผาศพทหารไทยทั้งหมดและ ทหารพม่าบาดเจ็บก็หนีไม่ได้ ตายเองกับข้าเผาด้วยกันถ้าเองยังไม่ตายเองเหลือเองถูกเปลวไฟเผาทั้งเป็น นั่นคือบางระจัน ที่อยากให้ทุกคน คำนึงถึงภาพนี้ ซึ่ง สิโรจน์ได้เห็นว่า คนไทยนั้น เขารัก เขาไม่ได้รักอะไรทั้งหมดอ่ะหมู่บ้านเขาลูกเขาเมียเขา ถ้าทหารพม่าเข้าได้ ฉุดคร่าลูกเมียสาวๆไปหมด เด็กก็ฟัน อย่าคิดว่าโหดร้ายนะคะเป็นปกติของการรบ ถ้าเผื่อต้อนไว้เป็นเฉลย คุณคิดต้องหาคนคุม ต้องหาเหมือนกับเราที่เก็บกักคนหาคนคุมแล้วต้องหาอาหารให้มันกินหาทหารเลี้ยงทหารตัวเองแหละย่อมจะไปเลี้ยงเฉลยเขาไม่ปล่อยให้อดอยากมาก คือมีกินอาจจะมื้อเดียวสองมื้อพวกทหารนี่มี คนสมัยก่อนลืมบอกไปว่า ไม่ค่อยกินอาหารกลางวันนะคะ เช้านี่คือเขาจะออกไปทำนาแต่กินอาหารเพล พระตีกองเพลนั้นจะหยุดไถนา เพราะอย่างที่เราบอกควายนี่พอเวลาที่พระตีกองเพล รุ่นก่อนๆที่ใช้ควายไถนามันหยุดเลยค่ะไม่ทำมา ต้องปลดมันออกจากไถมันเดินกลับคอกมันเองเฉยเลย แต่มันรู้ว่าแต่เช้ามืดมันต้องออกทำงาน เพราะไม่เช่นนั้นแหละพระอาทิตย์ ร้อนแรงเกินไป เพราะฉะนั้นคนไทยกินข้าวสายค่ะ กินก็คือประมาณสักตีกลางเพล แล้วก็หยุดพักกลับไปทำหยุดไถนาก็ไปจักตอกทำมีดทำพระตีมีดของตัวต่อไป อีกทีหนึ่งจะกินก็พลบ จนพลบต้องกินก่อน พลบคือเพลาสายใหญ่ กินก่อนที่พระอาทิตย์จะตกรับรอบยอดไม้ เพราะบ้านนี้ก็มีต้นไม้สูงๆหรือยอดไผ่ ต้องรีบกินข้าวให้เร็ว ประมาณ 3-4 โมงเย็นกินข้าว จากนั้นพอกลางคืนจุดใต้กลางคืนหน่อยก็นอน แต่ตื่นแต่เช้า ประมาณตี 3:30ตื่นแล้ว เพราะจะต้องตื่นไปพอเห็นลำไรเริ่มต้นทำงาน เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ จะซ่อน เกร็ดเล็กน้อยของคนใน ระยะนั้นว่า เขาทำอย่างไร การตั้งค่ายทำอย่างไร ตั้งค่ายแล้ว อะไรที่ดิฉันซ่อนไว้มากที่สุดอยากให้อ่านแล้วนึกถึงมากที่สุด คือวาระสุดท้าย ของคนบางระจัน ว่าเขาได้ทำกันอย่างไร ในวาระสุดท้ายที่ซิโร่สะอึกเลยว่า เมืองใจก็ซื่อรู้สึกว่าสีฟันอย่างที่เคยบอก แปรงสีฟันมานี่ไม่รู้จัก ดุมเสื้อก็เหมือนกันเราใส่อย่างนี้ค่ะ เป็นอย่างนี้เขาก็จะถักเป็นหัวด้วยเชือกแล้วก็เอาเชือกร้อยหรือเชือกสองอัน ผูกเชือกไม่มีกระดุม อาบน้ำสบู่ไม่รู้จัก เขาอาบน้ำกันด้วยมะกรูดสระผมเดี๋ยวนี้เราต้องซื้อ ครีมสระผมกลิ่นมะกรูด คุณลองซื้อมะกรูดมาเผาไฟ และ ลองบีบคั้นเอาน้ำมันแล้วเวลาที่เผาไฟไอ้ตุ่มๆเป็นตุ่มๆมันจะมีน้ำมันออกมา น้ำมันนั่นแหละค่ะ บำรุงผมให้ดำและผมดกด้วย คนที่ ผมร่วงมากๆพอ เขาก่อนสระมะกรูด เขาเอาน้ำผึ้งลงก่อนค่ะน้ำผึ้งแท้นะครับ น้ำผึ้งเดี๋ยวนี้คือเขาตั้งน้ำตาลไว้ตรงนี้แล้วก็เลี้ยงผึ้งตัวนี้มากินตรงหน้านี้ไปกลับแล้วก็เอาน้ำผึ้งตัวนี้มาขาย บอกน้ำผึ้งแท้จะว่าใช่ก็ใช่จะว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ โบราณ ยังมีเรื่องอีกมาก ที่ซ่อนไว้ ในวรรณคดี ซ่อนไว้ในประวัติศาสตร์ อย่างเช่นบอกพญาธรรมาธิเบศร แกเป็นพญาเดินดินไม่ได้ คนสมัยก่อนไปไหนเขาก็มีถุงผ้าหรือกระออมหรือพร้อมใส่ของแล้วก็มีเชือกแล้วก็เอาคานสอดก็หามหัวหามท้ายไป หาบนี่กันว่าหาบของไปใช่ไหมจึงเรียกลูกหาบไงคะ หาบของอย่างนั้น แต่อิตาพยานี่แกบอกว่าเดินนานๆเท้าแกพองหมดผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดิน เพราะเนื่องจากเจ็บเท้าก็ต้องเดินอย่างนี้ไม่ใช่ตะแคงนี้นะเอาเท้าฝ่าเท้าขึ้นมาหน่อยเขาเรียกผู้ดีตีนแดงมันแดงเลือดก็ไม่เคยหนาเหมือนกับชาวบ้านว่าเวลาเจ็บเท้าเท้าพองก็ต้องเอา ข้างๆเท้าเดิน จึงมีคำว่าผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดิน อิตาพยานั่นก็ให้ลูกหาบเอาเปลอย่างเปลใสที่เราผูกผ้าขาวม้าผูกแล้วก็สอดตัวเองก็นอนก้อยเบาไพร่มันหามไป พญา ที่ไป หล่อปืนใหญ่แล้วปืนใหญ่ระเบิดจะโทษแกก็ไม่ได้ เพราะความจริงแกไม่ใช่ช่างหล่อเลยแต่แกออกอาสาออกไปงั้นแกรู้ว่าเดี๋ยวนครมันจะแตก หนีออกไปอยู่ที่นั่นก็ก่อนพอที่นั่นปืนแตกเอาอีกแล้ว ค่ายนี้ก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องหนีกลับมาแกมาตายในเมืองประวัติของพญาคนนี้ น่าสนุกนะคะ ว่าแกเป็นอย่างไร แต่ที่ฉันเอามาใส่ไว้แล้ว ม้วนจบไปเพียงนั้นแต่ประวัติของแกเป็นเรื่องตลกเรื่องขำขัน อยู่ในพงศาวดาร เพราะฉะนั้น พงศาวดารเนี่ยพวกคุณไม่ชอบอ่าน แต่ถ้าคุณอ่านคุณจะนั่งหัวเราะอย่างที่ดิฉันบอก พอเวลาตีกลองตุมๆวิ่งเอาธงแดงไปปัก เหมือนกับสนธิสัญญาเวียนนาเลยแล้วพม่าก็กลับไปกินข้าวไทยก็กลับไปกินข้าวกินข้าวเสร็จกลับมารบกัน เขามีอันนี้ประวัติจริงนะคะ หาบของไปพอถึงเวลาจะตั้งค่ายที่เราเรียกกันว่า ตั้งค่ายเล็กๆค่ายคูประตูหอรบนั่นมันค่ายใหญ่ แต่ที่เรา เรียกกันว่าที่เกราะกำบังยากง่ายอะไร ก็เอาไอ้พร้อมพวกนั้นมาตั้งเรียงเป็นวงกลมขุดดินใส่เอาของมาใช้แล้วก็อยู่ใน บังเกอร์นั่นแหละ เดี๋ยวนี้เราเรียกบังเกอร์ก็อยู่ในบังเกอร์ขุดดินน้อยลึกแล้วไปใส่พร้อมแล้วพร้อมตั้งไว้ตามขอบตัวก็อยู่ในหลุมตรงกลาง อยู่ในบังเกอร์แล้วถึงเวลา ก็ออกมารบกัน และถ้าเผื่อคุณดู ไทยได้ยินเสียงกองทัพพม่ามาแต่ไกล เพราะเสียงตีฆ้องกลอง หน้าขำไม่จะรบก็ต้องตีฆ้องกลองบอกมา ก็เหมือนในสงครามกุรุเกษตรต้องเป่าสังบอกกันก่อนว่าฉันจะมาแล้ว ได้ยินเสียงมาแต่ไกล แล้วเขามีข้อห้ามนะคะพวกทหารที่ตีฆ้องตีกลองหรือทหารที่บรรเลง กฎนี้มีมาตั้งแต่สมัยโรมัน ห้ามฆ่าคนพวกนี้ คุณไปอ่านนะคะ เรื่องมหาภารตยุทธก็มีเหมือนกัน แต่ก็มีข้อแม้ว่าห้ามฆ่าคนขับราชรถ แต่มีการละเมิดกฎสนธิสัญญานี้ ซึ่งอ่านแล้วจะขำ เพราะฉะนั้น การเขียนเรื่องอิงประวัติศาสตร์ คือตั้งใจ จะเล่าถึงเหตุการณ์ตอนนั้นที่คนไทยลืมแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืม อ่านแล้ว จำไว้ว่าคุณยายบอกอะไร เพราะวันหนึ่งคนแก่อย่างคุณยายที่รู้เรื่องเก่า จะน้อยลงทุกทีทุกที ลองไปอ่านสนธยาการดู นั่นคือเรื่องที่เด็กคนฟังยายเล่า และเก็บมาเล่าว่า ยามเย็น ผู้ใหญ่ก็นั่งเล่าอะไรให้ลูกหลานฟัง ขอบคุณค่ะ ที่ฟังมาจนถึงนั้น